อุ้ยพุ่นนะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่ พุ่นนะตำกุ้งดองพี่น้อง ตำกุ้งดองตำบักแตงใส่กุ้งดองพี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บคักกุ้งตัวใหญ่ๆพี่ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยตัวใสๆใหญ่ๆเลย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขูสุคนจ้ามาพบกันคือเก่าคือเดิมจ้ากับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยสิพามาเข้าวงการอีกแล้วพี่น้องเข้าวงการนี่เราออกยากยากนะพี่น้องเนาะก็คือนี่จ้าตำบักแตงใส่กุ้งดองพี่น้องเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแหน่เมนูแม่ใหญ่จอยเป็นแต่แซ่บบ่ยั่วๆพี่น้องยั่วๆบ่เว้าหลายจ้ามากินน้ำกันจ้าตำบักแตงเนาะจ้าเนาะก็สิมีหน่อไม้ต้มน้ำเด้อจ้าเด้อหน่อไม้ต้มแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดบักทั่วแล้วก็มีขนมจีนน้ำเนาะจ้าเนาะมาจ้าอย่าเว้าหลายแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง จวดจ้าดจวดจ้าดพี่น้องเอ้ย เสียงนกเอฟเฟกต์ธรรมชาติเด้อจ้าเด้ออยู่บ้านแม่ยายจอย <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย แม่ยายจอยห้อยแม่กระถินไปนำ อย่าลืมเปิดไมค์พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะเด้อ ขออนุญาตใช้มือ โอ้ยจะเป็นเสียเนาะนกตัวนี้ก็ได้ <laughs> นกหลายแห้งพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง ปลาร้านัวมาก อร่อย ตามด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวใสๆใหญ่ๆกุ้งดองพี่น้อง วงการนี้ใครเข้าแล้วออกไม่ได้เด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บคัก ลองเบิ่งนะจ๊ะเด้อ ผู้ใดสนใจเมนูนี่ บอกเลยว่าแซ่บมาก ตำบักแตงใส่กุ้งดองมันเข้ากันเด้อพี่น้อง แม่ยายจอยก็บ่คิดว่ามันสิเข้ากันเด้ เอามาตำใส่กันมันผัดเข้ากันพี่น้อง ลงโตพี่น้อง ตำแตงนี่น้ำมันสิหลายนิดนึงเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ซดน้ำไปนำเนาะ ตอนกินนี่มีความสุขที่สุดแล้วพี่น้อง เพลิดเพลินกับการกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดบาดนี้ เผ็ดบาดนี้ เผ็ดคักบาดนี้ เช็ดปากกันพี่น้อง ใส่มือเด้อจ้าเด้อเมนูการกินส้มตำม่วนมื้อนี้นะตามความเป็นจริงเขาต้องกินมือเด้อพี่น้องมันจังแซ่บ อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่เฮาก็พากันกินข้าวมือเนี่ยนะเนาะเปิบมือนะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อเฮากินอีหยังก็สร้างเฮาเอามือเปิบกินมันแซ่บเด้อจ้าพี่น้องมันได้อรรถรสจังไดบอกบ่ฮู้คือกัน กินส้มตำคือกันพี่น้อง กินเมนูตำๆคือกันต้องใส่มือกิน แซ่บที่สุด มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศพี่น้อง แม่จอยบ้านแม่จอยก็จะเอิ้นมะเขือส้ม มะเขือส้มบักเขือส้ม <laughs> กินเข้าไปมีประโยชน์ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนู ตำบักแตงใส่กุ้งดองพี่น้องแซ่บคักพี่น้องเอ๋ยคุณนะ ใส่กุ้งกุ้งก็สดสดดีพี่น้อง กินกับขนมจีนกินกับหน่อไม้ต้มเนาะเข้ากันเข้ากันพี่น้องผู้ใดสนใจเมนูนี่ก็ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตำบักแตงนี่แม่ยายจอยซื้อร้านที่อยู่ติดกับอันร้านส้มตำแม่ยายจอยก็บ่แน่ใจว่าน้องก็ซื้อหยังเนาะแต่ว่าเขาตำส้มตำพวกเมนูตำๆน่ะแม่ยายจอยมักซื้อร้านเขาเพราะว่าเขาตำแซ่บเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเมนูตำแตงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บค่ะ ร้านจะอยู่ติดกันกับเซเว่นปิ่นหนึ่งน่ะพี่น้อง ตรงข้ามกับ CJ น่ะเนาะ ร้านนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นตำแซ่บน้องเพิ่นตำแซ่บพี่น้อง คันไผสนใจก็ไปอุดหนุนน้องเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อ จ้า สำหรับคลิปนี้แม่จอยกะสิขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย